เต้ยจรินทร์พรเผยคำพูดสุดซึ้งก่อนมาตาลดาอำลาจอ เหลืออีกเพียงตอนเดียวละครน้ำดีของช่องสามอย่างมาตาลดาก็จะอำลาจอไปแล้วหลังสร้างความประทับใจ ทั้งรอยยิ้มและคราบน้ำตาให้แฟนละครมาตั้งแต่ออกอากาศ ล่าสุดมาตาลดาเต้ยจรินทร์พรขอถือกาดสั่งลามาตาเป็นหนึ่งและเพื่อนพ้องก่อนจะถึงตอนอวสาน ด้วยโพสต์สุดซึ้งว่า สวัสดีค่ะ ฉันชื่อมาตาลดาหรือเรียกสั้นๆว่ามาตาก็ได้ เหมือนเราเพิ่งได้รู้จักกันเองเนอะ แต่พรุ่งนี้ละครก็จบแล้วเต้ยดีใจมากๆนะที่มาตาได้ให้ความสุขและฮีนใจใครหลายๆคนได้มันคอมพลีท ชีวิตการเป็นนักแสดงของเต้ยมากจริงๆคืนนี้ เจอกันนะคะตอนสุดท้ายแล้ว